นั่งอึเหรอ นั่งอึเหรอ ทำอะไรน่ะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ พี่สิงโตไปไหนไม่รู้ พี่สิงโต แฮ่ รู้มีปูนะ เอ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย จะดันหรือจะดึง นะติม ติมอย่าไปในนั้น มันมีกิ้งกือ กิ้งกือตัวใหญ่ๆนะติม ไม่เอา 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 ติม ไม่เอา แอะ เฮ้ย ติมเหยียบกิ้งกือขดแล้วเนี่ย เนี่ย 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 ติมชอบจับกิ้งกือ พอโดนมันก็ขดเลย ติมไม่กลัวอะไรเลยเนาะ
เลียขวดด้วย
อ้าเลียขวดทำไมอะลูก
นะอมแล้วอ่ะอมแล้ว
ว้าย
เอาเข้าปากแล้วแหละ
ว้าย อ้า อมทุกอย่าง ยกเว้นข้าว ข้าวไม่เอาเลย ไม่กินเลย ที่ให้กินไม่กิน ที่ไม่ให้กินกิน แอะ แอะ หยุดนะ ติม แมวน้อย อืมอืมอืม อืมอืมอืม ระวัง ล้ม มีหิน มีหินด้วยนะ น่ะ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  อืม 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 ไว้ที่เดิมครับลูก ตีมไว้ที่เดิม ไว้ที่เดิม เล่นเสร็จแล้ว ไว้ที่เดิม ที่เดิมนะ ครับ ถูกต้อง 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 ไปออกมา เหยียบกิ้งกือแล้วน่ะแอะ พอแล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องอันอื่น เต็ม ไม่ต้องออกมา ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องเก็บขวด ไม่ต้องเก็บขวดขาย ว้ายนั่งกิ้งกือว้ายนั่งกิ้งกือว้ายว้ายโอ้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 ยนั่งกิ้งกือ ว้ายนั่งกิ้งกือแล้วอ้ายเหยียบกิ้งกือ ติมออกมา ติม ออกมา ยุงมันเยอะเร็วๆดูดิกิ้งกืออยู่ที่ตูดนี่ ติม ออกมา บล็อกบล็อก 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 เมื่อกี้ติมพูดบล็อกบล็อก บล็อกบล็อก บล็อกบล็อก ติมพูดบล็อกบล็อกไปแล้วบล็อกบล็อก บล็อกบล็อก บล็อกบล็อก เอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่ปั่นนิ้วเอา เดินเอาก็ได้ไม่ต้องวิ่งหรอก ไปไว้ที่เดิม ไว้ที่เดิมไว้ที่เดิม เก็บให้เป็นที่